เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงตำราจีนของคนเกิดปีวอก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีวอก คนที่เกิดปีวอกมักจะเป็นวีรบุรุษที่ไม่ได้สวมหน้ากากชอบต่อสู้เพื่อความยุติธรรมทำให้คุณเป็นที่นับถือของบุคคลรอบข้าง จิตใจของคุณค่อนข้างละเอียดอ่อนและเห็นอกเห็นใจในความทุกข์ของผู้อื่นแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ชอบง้องอนใคร หัวคิดมีเหลี่ยมคมหัวไวชอบเข้าสังคมและชอบเรื่องที่ตื่นเต้นท้าทาย คุณมักจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการทำสิ่งต่างๆและอยู่นิ่งกับใครเขาไม่เป็นมีปฏิภาณไหวพริบในการตัดสินใจดีเมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขันก็สามารถรับมือได้อย่างฉลาดและทันท่วงที เวลาคุณอยู่กลางวงสนทนาคุณจะเปี่ยมด้วยอารมณ์ขันและมักสรรหาเรื่องมาคุยได้ไม่รู้จบจนบางทีก็ดูจะเกินหน้าเกินตาผู้อื่น คุณเป็นเพื่อนที่ใจดีและคอยสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนฝูงคอยรับฟังความกังวลและปัญหาของพวกเขา ส่วนในด้านความรักคุณเป็นคนมีชีวิตชีวาแต่ก็ขี้เบื่อความสัมพันธ์จึงมักสั่นคลอนและคุณจะแก้ปัญหาด้วยการหลีกหนีจากภาวะอึดอัดนั้นๆไปก่อน เด็กที่เกิดปีวอกมักจะช่างจินตนาการมีหัวประยุกต์ดัดแปลงช่างพูดช่างเจรจาและตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆรอบข้างได้ง่ายหากเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักคอยรับฟังเรื่องราวที่ลูกสนใจและอดทนต่อความผิดพลาดของลูก ผู้ที่เกิดปีวอกเป็นคนธาตุทองซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะปอดลำไส้ใหญ่จมูกผิวหนังและผม การรับประทานอาหารรสเปรี้ยวบ้างจะช่วยเสริมดวงและบำรุงอวัยวะเหล่านี้ให้กับคุณ คนเกิดปีวอก ธาตุไม้ หรือลิงกินผลไม้ สำหรับผู้ที่เกิดปีวอก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อายุ สี่สิบห้า ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาปีวอกรอบอายุนี้ ปีนี้หลายสิ่งหลายอย่าง คุณจะได้ผู้ช่วยเหลือคลี่คลายให้ราบรื่น ถึงแม้ปีเกิดของคุณจะเป็นอีกปีหนึ่ง ที่มีส่วนรับพลังชงจากองค์เทพไท้ส่วย หรือเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาประจำปี เป็นพลังชิงชัง ให้ร้าย แต่เนื่องจากในเรือนราศีปรากฏดาวมงคลเปล่งประกายเกื้อหนุน ดังนั้น หากคุณตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ขยันตั้งใจทำงานโดยไม่ย่อท้อ ทั้งหมั่นพัฒนาทักษะ เติมความรู้ใหม่ๆให้ตนเองโดยไม่หยุดนิ่งแล้ว ก็จะทำให้หน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้าคุณมีความเจริญก้าวหน้า และแม้รอบตัวจะประสบกับความกดดันติดขัดในหลายส่วน แต่ก็มีช่องทางโอกาสทำให้คุณสามารถก้าวข้ามไปได้ มีโอกาสก่อร่างสร้างตัว การขยายงาน ขยายสาขา การเพิ่มผลผลิต การสร้างผลงาน หรือขยายรายรับ ก็ล้วนมีโอกาสรับผลตอบรับที่ดี แต่สิ่งที่ควรระวังอย่างยิ่งในปีนี้ คือปัญหาด้านสุขภาพ ความปลอดภัยของสมาชิกในครอบครัว ปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อาทิ โรคความดัน โรคเส้นเลือดในสมอง โรคไขมันในเลือด หรือการได้รับภัยบาดเจ็บที่ศีรษะ หรือเจ้าชะตามักมีอาการปวดหัวบ่อยๆ อีกทั้งคุณต้องเพิ่มความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต อย่าประมาทกับอุบัติเหตุ ทั้งในระหว่างการทำงาน และการใช้รถใช้ถนน อีกหนึ่งเรื่องที่คุณควรระวัง คือการลงทุนในปีนี้จะมีความเสี่ยงสูง คุณจึงควรศึกษาหาข้อมูลให้ดี อีกทั้งไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่น เพราะอาจมีผลให้คุณต้องรับเคราะห์จากเรื่องที่คุณไม่ได้ก่อ และควรระวังจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ทางที่ดี ต้นปี คุณควรหาเวลาไปไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อองค์เทพไท้ส่วย เพื่อขอให้ท่านคุ้มครองปัดเป่า ให้คุณแคล้วคลาดจากเคราะห์ภัยต่างๆ และขอพรเสริมบารมี ช่วยให้การงานการค้าราบรื่นดีขึ้น ด้านการงาน ปีนี้ เนื่องจากมีดาวมงคลหลายดวง เคลื่อนโคจรอยู่ในแนวราศี จึงช่วยส่งเสริมเรื่องการงานการค้าของคุณให้รุ่งเรืองขึ้น หากสิ่งที่คุณเคยวางแผนเตรียมการไว้ และยังทำไม่สำเร็จ ก็ขอให้คุณสำรวจความพร้อมของตัวเอง หากปัจจัยในหลายด้านลงตัว ช่วงปีนี้จะถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ ที่คุณจะริเริ่มงานใหม่ เริ่มจากเล็กๆ ค่อยๆพัฒนาไป สามารถลุยเดินหน้าได้เต็มที่ เพราะการงานและการค้าขายจะมีช่องทางโอกาส เปิดให้เจริญก้าวหน้าด้วยดี โดยเฉพาะในช่วง เดือนสองจีน ห้า มีนาคม ถึง สาม เมษายน เดือนสามจีน สี่ เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้า มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม และเดือนเก้าจีน แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็ควรระวังช่วงเดือนที่การงานจะเกิดความผิดพลาดเสียหาย ทั้งไม่ควรเข้าลงทุน โดยมองมุมบวกมุมเดียว ระวังมุมหลบในที่คุณคาดไม่ถึง อีกทั้งควรเพิ่มความรอบคอบในการดำเนินการทางนิติกรรมสัญญาทางการงานด้วย โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานจะเกิดปัญหาและอุปสรรค ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สาม กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม เดือนสี่จีน ห้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน เดือนเจ็ดจีน เจ็ด สิงหาคม ถึง หก กันยายน และเดือนสิบจีน เจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาดังกล่าว คุณควรหลีกเลี่ยงการลงทุน เพราะมีสิทธิ์จะถูกหลอก ระวังการทุจริตทางบัญชีของคนใน ระวังความผันผวนทางเศรษฐกิจภายนอก และความเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดไม่ถึง ด้านโชคลาภ ปีนี้ดวงการเงิน กลับสวนทางกับดวงการงาน เพราะจะมีรายจ่ายเข้าแถว เจาะคิวตามทันรายรับ ทั้งยังมีเหตุให้เสียทรัพย์ก้อนใหญ่ในเรื่องที่ไม่คาดหมาย ฉะนั้น สิ่งใดที่คุณประหยัดได้ ก็ควรจะประหยัด อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ห้ามให้ใครกู้ยืมเงิน หรือรับค้ำประกันให้กับบุคคลใกล้ชิด ทั้งไม่ควรเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามทำธุรกิจที่เสี่ยง หรือละเมิดต่อการผิดกฎหมาย เพราะอาจจะถูกปรับ และหนีไม่พ้น โดนดำเนินคดี โดยเฉพาะเดือนที่ไม่เกื้อหนุนคุณ คือช่วง เดือนหนึ่งจีน สาม กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม เดือนสี่จีน ห้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน เดือนเจ็ดจีน เจ็ด สิงหาคม ถึง หก กันยายน และเดือนสิบจีน เจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนเดือนที่โชคลาภการเงินของคุณไหลลื่นคล่องตัวดีคือ เดือนสองจีน ห้า มีนาคม ถึง สาม เมษายน เดือนสามจีน สี่ เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้า มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม และเดือนเก้าจีน แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านครอบครัว ครอบครัวของเจ้าชะตาปีนี้จะมีพลังมงคลมาเยือน ที่บ้านจะพบผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทั้งมีโอกาสซื้อทรัพย์สินราคาแพง มีฤกษ์ดีในการย้ายเข้าไปอยู่เคหสถานใหม่ หากปีนี้ที่บ้านคุณมีโอกาสจัดการงานอันเป็นมงคล ก็จะช่วยลดทอนพลังชงของปีได้ แต่ก็ควรระวัง ช่วงเดือนที่ภายในครอบครัวจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คุณต้องเฝ้าระวังอุบัติเหตุในบ้านเป็นพิเศษ เครื่องใช้ไฟฟ้า เตาแก๊ส หรือเหตุที่ก่อเปลวไฟอื่นๆ ต้องดูแลให้ดี จะได้ไม่เกิดเรื่องร้าย ข้าวของมีค่า ต้องจัดเก็บให้มิดชิดเรียบร้อย เพราะอาจถูกโจรขโมยบุกรุกบ้าน นอกจากนี้ ต้องคอยสอดส่องระวังภัยการตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพของคนในบ้าน ไม่ควรยุ่งเกี่ยวระหว่างความขัดแย้งของเพื่อน ระวังเพื่อนบางคนหักหลัง หรือหาเรื่องกลั่นแกล้ง ให้ร้ายใส่ความ ลอบทำร้าย หรือหาเหตุทำลายชื่อเสียงของคุณ ด้านความรัก ด้านความรักของคุณปีนี้ค่อนข้างราบรื่น หากยังโสด จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเอาใจใกล้ชิด สำหรับผู้ที่มีคนรักหรือคู่ครองแล้ว คนรักก็จะตามใจ และมีความห่วงใย เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ปีนี้จึงเหมาะแก่การพาคู่ครองไปพักผ่อนท่องเที่ยว จะช่วยให้จิตใจสดชื่นเบิกบาน หรือพากันไปเข้าวัดทำบุญ ก็จะช่วยเสริมดวงความรักให้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ในระหว่างปีนี้ เนื่องจากประสบพลังท้อหวยเข้ารังควาน ระวังการลุ่มหลงในอบายมุข หรือความประพฤติตนที่ออกนอกลู่นอกทาง จะทำเรื่องเล็กให้กลายมาเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะช่วง เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เจ้าชะตาควรวางตัวหนักแน่น พึงขอให้คุณระลึกไว้ว่า ความสุขเพียงชั่วคราว อาจจะนำความเดือดร้อนวุ่นวายไม่รู้จบมาสู่ครอบครัว นอกจากนี้ ขอคุณห้ามยุ่งเกี่ยวในครอบครัวของผู้อื่น และไม่ควรเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ ด้านสุขภาพ ดวงสุขภาพไม่ค่อยดี เป็นเพราะอิทธิพลของพลังชงจากเทพไทสวย ส่งผลต่อปัญหาด้านสุขภาพ โดยเฉพาะโรคหัวใจ โรคกระเพาะ โรคลำไส้ การเกิดความเจ็บปวดเฉพาะจุด และระวังภัยจากอุบัติเหตุ โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ดวงสุขภาพของคุณจะเกิดภาวะของโรคแทรกซ้อน หรือโรคเก่ากำเริบ ได้แก่ เดือนหนึ่งจีน สามกุมภาพันธ์ ถึงสี่มีนาคม เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เพิ่มความระมัดระวังการดูแลสุขภาพร่างกาย หลีกเลี่ยงการรับประทานของธาตุเย็น ระวังโรคภูมิแพ้ และระวังภัยบาดเจ็บจากการใช้รถใช้ถนน ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีวอก ธาตุไม้ ได้แก่ สอง แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด วัตถุมงคลประจำปีวอก ได้แก่ เทพไฉสิงดำ หรือเทพมหาการไปเฮยเทียน สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือ ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู